เอ้ย
เหยิน
อะไรละไม่ต้องรอโอเคฟันเหยินช่างแม่ง
เหยินโธ่พี่อะเหยิน
แต่คุณน่าจะรู้ว่าผมได้เป็นใคร
พี่เป็นใครฮะ
ผมน้องชายผู้กำกับหนังชื่อดัง
พี่น้องใครฮะ
อ้าว คุณไม่รู้จักพจน์เหรอ
พจน์อานนท์
พจมานสว่างวง หนังเรื่องนั้นนะผมสร้าง
พจมานนะเขาเป็นนางเอกพี่
ผมสร้างไง
เอ้พี่พี่เป็นดาราช่องเจ็ดป่ะฮะ
เฮ้ย
อ่าพี่จิ้มละครตอนเช้าอ่ะเจ้าขุนทองอ่ะ
ใช่เลย
เออ
เจ้าขุนทอง
เออ
เขาเป็นฉงนหรือขอนลอย
เป็นตัวหนูเหยินน่ะที่ฟันออกมาอย่างเงี้ย
ลักษณะจะไม่ได้เล่นหนังพี่
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอเทสเสียงหน่อยพี่เป็นแมวมอง
ฟันพี่จริงๆแล้วจริงนะตอนเช้านะชงกาแฟหน่อยนะแล้วปิ้งนะทาแยมกินได้เลย
ไม่ใช่ขนมปังไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้น้องคนนี้ดิ
ครับพี่
เทสเสียงหน่อย พี่ต้องการพระเอกเอาแบบนิ่มๆนุ่มๆ
นี่นุ่มๆเหรอ อ่อนเพลียเสียแรงกระทิงแดงแน่นอนกว่าห้ามดื่มเกินวันละสองขวดมันสังเกตคำเตือนบนฉลากก่อนดื่มทุกครั้ง
เยี่ยมเลยน้ำเสียงใช้ได้และเป็นพระเอกของพี่
นางเอกเขาได้ไหมพี่
ขอ test เสียงนางเอกหน่อย
เออพี่ต้องการแบบไหนคะ
เอาแบบ เซ็กซี่น่ารัก
ได้ค่ะ
แก่นตอแหลดอกทองลงไปเลยเอา
เอ้ยอันหลังไม่ต้องได้ไหมคะ
เออหลังไม่ต้องเอาแบบเซ็กซี่
ค่ะ
เล่นให้ดีนะวันนี้ผู้จัดการของพจน์มาด้วย
มาเหรอคะ
มองไม่เห็นเหมือนกันชะเง้ออยู่นานแล้ว
พูดถึงผ้าอนามัยเหรอคะ ผ้าอนามัยต้องโมเดสค่ะ ซึมซับกระชับแน่น หวานกรอบอร่อย
ส่วนตัวส่วนตัวค่ะเยี่ยมเลยหามานานแล้วนางเอกที่กินโมเดสได้
เป็นไงพี่
แจ๋วเลยได้พระเอกได้นางเอกแต่มันยังขาดดาวร้าย โอ้โห สไตล์เดียวกับเดอะแมสเลย ว้าว ไอ้น้อง ใช้ได้เลย
อย่างผมไม่ดาวร้ายได้เหรอพี่
น้ำเสียงอย่างเนี้ยใช้ได้
ไม่ได้มั้งผมอ่อนแอนะพี่
เอาแบบดุดุ แบบ
เอาแบบไหน
เอาแบบพวกนักเลงบ้านนอก
ได้ยัง
ได้
หอยทอดครับหอยทอด
แม่งโคตรดุเลยดาวร้ายขายหอยทอด แต่เป็นหอยทอดอาจจะพิษ ใครกินเข้าไปแล้วต้องซื้อถึงสิบห่อ
โอ้พี่ผมทำไม่ทันไม่ขายแล้ว
<laughs> เออใช้ได้ ได้พระเอกได้นางเอกเลย
แต่เพียงหลับตาเมื่อไหร่ ก็มีแต่เพียงหน้าเธอ ตื่นขึ้นมาก็เจอเรื่องราวที่ผ่านมา
ไม่น่าเชื่อ
ไม่อยากจะ
ว่าจะร้องเพลงของพุทธล้อเหล็ก
รับ
เฮ้ย เจ อ๋อพี่ฮะ เป็นไง
น้ำเสียงใช้ได้เนี่ย
โอเคเลยพี่ให้ผมร้องเพลงประกอบภาพยนตร์พี่เลยใช่ไหม
เออแต่มันต้องวิ่งนะวิ่งเร็วๆ
ต้องวิ่งเนี่ย
วิ่งเร็วๆ
พี่วิ่งไม่ไหวแล้วดูรองเท้าผมเนี่ย
โอเคก็ไม่ต้องวิ่ง เฮ้ย
อันอันอันเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ผมเป็นอย่างไรครับ
มันก็ต้องมีตัวพ่อเป็นคนลาว
อ๋อเป็นพ่อ
พ่อ
อ่ะ
ไหนลองพูดดิ อีสานพูดได้ป่ะหน้าทางฝรั่งเลยเนี่ย
เออจริงแล้วผมเป็นคนกรุงเทพ
ลองลองซ้อมดูลองซ้อม
เอาลองซ้อมดิ
ซ้อมซ้อม
ดูอ่ะ อ่ะลองซ้อมด่าลูกอ่ะ
อี อีทองกวาว อีทองกวาว
อีทองกวาว
เป็นอย่างคือเมื่อบ้าน
ทำไมถึงไม่กลับบ้าน
อย่างคือเมื่อบ้าน
ตอบที่ล่ะ
ฉันไม่กลับ
ไม่ฉันไม่กลับ
เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องแปลภาษาไทย
ตรงตัว
เป็นอย่างมึงคือเมื่อบ้าน
เป็นอย่างมึงคือมาเมื่อบ้าน
เอออันนี้ของกูแปลเป็นไทยสิ
อ๋ออันนั้นนะของเพิ่น
อืม
ทำไมถึงไม่กลับบ้าน
เขา
หลักบักข้าว บัตรสีบัตรเถลิงอีบัตรอเมริกันเอกเพจ
เออยืมไปรูดเสื้อผ้าหน่อยเถอะวะ
โอ้โหคนละบัตรกัน อ๋อนางเพลง
มันไปไหนแบบเพลงเพลงเนี่ยตัวพ่อมาเนี่ยมันต้องต้องแบบร้องร้องเพลงด่าลูกด้วย
ของเพลงด่าลูก
อ่ะอ่ะอ่ะอยู่อยู่อ่ะ
อ่ะ
เป็นเวลาเดียวกับที่พ่อนางเอกก็เดินทางมาถึงพอดี ด้วยความโมโห เขาจึงตะโกนด่าลูกเป็นเสียงเพลง
เงียบไปเลยนะเงียบไปเลยพักนี้เงียบไปเลยไม่โทรมาบ้างล่ะโทรโทรโทรมาบ้างดิ มีหน้าล่ะจะเลี้ยงไหวเลยเฮ้อ เลี้ยงไหวไหมเนี่ยเฮ้อห่อให้ด้วยสิฮัลโหลนั่นเฮียเหรอคะ
เอา นี่มึงร้องหรือมึงบ่น
ร้องไง
เอาช้าๆทีละเพลงสิ
อ๋อทีละเพลง
เออ
เงียบไปนะเงียบไปเลยอ่ะไม่โทรมาเลยอ่ะโทรมาบ้างดินะ
อาภาพร
อ่าเลี้ยงไหวเลยเออห่อให้ด้วยนะ
นี่ก็อาภาพรแต่คนละ
ฮัลโหลนั่นเฮียเหรอคะอยู่กับใครคะโทรมา
แน่ ทำไมวกกลับมาเนื้อเก่า
ก็กูได้เท่านี้
อ้าวเพลงต่อไป
เพลงต่อไป มีนาล่ะฮะมีนาล่ะฮะห่อให้ด้วยนะตรงนั้นนะห่อไป
เอาห่อให้ด้วยแต่ของยุ้ย
ของยุ้ยเหรอ
เออ
กูพกวนเลยเนี่ย
อ้าวกูไม่เอาพ่อแล้วกันเดี๋ยวมึงร้องเพลงประกอบให้กู
อ๋อเป็นเป็นเป็นซาว
อ่า อ่าเป็นซาว
อ่ะได้ได้ได้
เอาไว้ประกอบซาวตอนหนังขายสาย
เออ ภาคอีสานเลยของมึงแน่เลย
เฮ้ย
เออเอ้ยเด็กๆใครอยากเล่นหนังขึ้นมาให้หมดเลย โอ้โหไอ้หนูใส่เสื้อโค้ท มึงนี่ภูมิฐานตลอดเลยเป็นเครื่องเอ้ยเดี๋ยวแบกเครื่องไฟให้พี่ทีมึงแบกไหว เป็นน้ำมันเครื่อง เป็นทองแดง
เนี่ย
เป็นสายเมน
เนี่ย
ไปหลับท้ายรถ
เฮ้ย
เอ้ย
ไปเออเอาแล้ว ไอ้ตัววิ่งไปไหน ไปเอาผ้ามาคุมเครื่องไฟ
อ้าวเฮ้ยเร็ว เฮ้ย
เฮ้ยเร็วฝนจะตกเร็ว
เฮ้ยเร็ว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  เฮ้ยเร็ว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 
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยลื้ออยู่ต้องนาน
ให้ตื่นเต้นน่ากลัวพี่
แล้วฝนจะตกแล้ว
เอาเร็ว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 ฝนตก
เฮ้ยเร็ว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 
แหมแจ๋วจริงเลย ไปรอดู
นี่ ผ้าคลุมหมาเน่าเว้ย
มาฟังบทมาฟังบทดาราหนังโอ้โหเข้าเข้าไปนั่งอย่าอย่าออกกันมานะห้ามออกจากภาคนะครับบอกก่อน
พี่ เขาจะชกวันนี้เหรอฮะ รีดน้ำหนักกันใหญ่เลย
มาฟังบทนะฮะหนังของผมเนี่ยเล่นง่ายในเรื่องเนี่ยนางเอกเขามายืนรอพระเอก พระเอกกับนางเอกคุยกันตัวโกงมาเห็นหึงนางเอกแทงพระเอกพระเอกเจ็บไปหาหมอจบ
โอเค
ให้นางเอกออกก่อน
อ๋อ
ออกก่อน
ออกพร้อมกันได้ไหมพี่
ไม่ได้เอามึงตกลงกันนะใครออก
ออกพร้อมกันไง
อุ้ยไม่เอา เอาเอาตัวโกงออกก่อนแล้วกัน
เรื่องอะไรอ่ะกูออกก่อนมึงไปเล่าให้เพื่อนฟังกูก็เสียฟอร์มสิ เอาหรอก
เอาละไม่ต้องแย่งกันเดี๋ยวออกพร้อมกันเลยสี่คน
อ้าวผมมีแค่สามคน
ก็แอบดูซะสามไง
ก็เป็นหกอ่ะพี่
ก็แอบดูสามคน <laughs> ไม่รู้เอาละให้นางเอกออกก่อนแล้วกัน
พี่อะตกเลข
ให้นางเอกสาว
อ่ะ
ตัดก่อนหนังพี่เน้นธรรมชาตินะ
อ๋อ
ไม่ต้องเก่งเล่นแต่ธรรมชาติ
เล่นธรรมชาติ
เออ
ค่ะค่ะ
สาว นางเอก
หนีพ่อมารอแฟน รอตั้งนานมดกัดบวมหมดเลย
พระเอก
อ้าวทำไมเพิ่งมา
รถติดมารอนานไหม
สองชั่วโมง
พ่อว่า
พ่อไม่รู้
ตัวกอง
มายืนทำอะไรกันหรือ
คุยกัน
โอ๊ย ทำไมไม่กลับบ้านล่ะ
ฉันรักเขานี่นะ
โอ๊ะ แกจะแย่งแฟนฉันหรืออย่างไร
แล้วแต่ผู้หญิงหรือเปล่าฮึ
มา โอ้ยอย่างนี้ไม่ไหวฉันแทง
โอ้ยไปหาหมอ
แจ้ง หนังกูแจ้งแล้วเฮ้ยเครื่องไฟหยุดก่อนโอ้โห นี่มึงบ้ากันหรือเปล่าวะ
แม่ อ้าวแม่
พระเอกกับนางเอกมายืนคุยกันเป็นสากกระเบือเลยมารอนานไหมสองชั่วโมงแล้วไอ้พระเอกกับนางเอกไม่เท่าไหร่ตัวโกงมาถึง ทำอะไรกันเหรอหือโอ๊ย เนี่ยก่อนจะใส่มาไม่สะบัดออกกันแล้วมดเนี่ย มึงเกาอย่างเนี้ยมึงย้ายมาเกาข้างหน้านี่เหรอ
เฮ้ย ก็แบบเล่นแบบธรรมชาติไงไม่เก่ง
มันธรรมชาติเกินไป
พี่พี่ เข้าใจแล้วครับ
กูคัน
อ๋อ
พี่คันก็ไปเกาข้างหลังนู่นไป
เอาคันข้างหน้าเกาแล้ว
ไม่เอาสิพี่ไม่เล่นผมกระดาษ
<laughs>
ผมนึกแล้ว
เออ ธรรมชาติมันดีอยู่แล้ว
เออ
มึงใส่อารมณ์เข้าไปด้วยเนี่ย
อ๋อมึงอะใส่อารมณ์หน่อยเออ
เอ อ
บอกอ่ะ
นางเอกเอฟเฟกต์ใส่เข้ามา
หนีพ่อ อ้าว มาหลอกแฟน อ้าว อ้าว รอตั้งนาน มดกัดอ้าว ดูหมดเลย
พระเอก
โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้ย ไมเคิล
ทำไมเพิ่งมา
รถติดอะสิ อ๋อ กว่าจะออกมาได้แทบตาย มารอนานไหม
สองชั่วโมง
โอ้โห
พ่อไม่ว่าเหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหซาดิสเว้ยพระเอก
พ่อไม่รู้
โอ้โอ้โห ตัวโกง โอ้โห ไอ้นี่ใหญ่กว่าของไม้ด้วยเฮ้ย
มาหอมมาหอม
โอ้ย
ตัวเอง ตัวเองเนี่ย ทำไมถึงไม่กลับบ้านล่ะ
รักเขา
โอ้ยนี่ทางปากลาพูดมาได้ว่ารักเขามาหอยมาหอยงะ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 
โอ้ มีงะด้วย
แก เนี่ยนั่นดีนะ ถือดียังไงมาแย่งแฟนฉัน
มันแล้วแต่ผู้หญิงเขาหรอก
อ้าว พูดอย่างนี้ อย่างเงี้ยแม่งโดนแทง
โอ้
แทงเลย
โอ้ย
อย่านะ
แทง เฮ้ย
ปลาสวรรค์พี่โซ ปลาไม่ชอบแต่คนชอบ โอ้ ท้องใหม่ทำไมใหญ่ขึ้น
ว้ายกลิ่นใหม่ไส้คัสตาร์ด
ตัวแสดงครับเก็บตัวก่อนครับเอาเครื่องไฟมีปัญหาฮะเฮ้ย เครื่องไฟมีปัญหาเก็บตัวก่อนครับ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้โหเดินตัวปลิวมาเชียว เฮ้ยเสียงอะไรวะ ฮะไททานิก แจ็คกับโรส โอ้ ไม่น่าเชื่อ ตุ๊กแกปี้กับจิ้งจกไอชิบหายตลกไม่ใช่หนังเอ็กซ์ เออ มาทำอย่างนี้ได้ไง เป็นคนไทยกันหรือเปล่า
แหมหนังผมขายสายได้เลย
ใช่ไหมเราเป็นคนไทยมาทำสภาพแบบนี้ชาวต่างชาติเขาไม่เห็นมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
เฮ้ยต่างชาติยิ่งกว่าคนไทยอีก
ส่วนมากเขาจะปล่อยเรื่องนี้วัฒนธรรมเขาไม่เหมือนกับไทยเรา
ใช่
เราควรจะยึดถือวัฒนธรรมไทย
ถูกต้อง
เพราะเราเกิดเป็นคน
ไทย
เรายืนอยู่บนผืนแผ่นดิน
ไทย
เราพูดภาษา
ไทย
เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนต้องรัก
เมืองไทยชูชาติไทยทะลุทำนุงให้ลุกให้เรืองสมเป็นเมืองของไทยเราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเป็นไทยเราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเป็นไทยพ่อไทยแม่ไทยลูกออกมากินก๋วยเตี๋ยวผัดไทย
ไม่จำเป็นพี่คนไทยมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกไม่ต้องกินราดหน้าไม่ต้องกินก๋วยเตี๋ยว จำเป็นเสมอต้องเป็นคนไทย
ศิลปะวัฒนธรรมไทยคือจังหวะดั้งเดิมของดนตรีไทยคือรำวง
ลำวง
ใช่
เราอย่าทิ้งชิงฉับกับมงจะหันไปบ้านจะกล่าวดึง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 
ดึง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 เห็นไหม เพราะ
บอกไม่ได้เดี๋ยวพอดึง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 ขยับ
ร้านเอ็กแซกเปิดทั้งวัน
นั่นไม่ใช่ร้านไทย
เออความเป็นไทยศิลปะไทยยังมีเยอะพี่
อ้าวเอาเครื่องดนตรีไทยออกมา
อ่า
ใช้ของไทย
ของไทยนี่เห็นไหม
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเสื้อได้
เอ็กแซกนี่ของชื่อก็บอกแล้วว่าไทยไทย
ใช่
และอนุรักษ์ของไทย
เอ็กแซกเนี่ยนะ
เอ็กแซกเนี่ยก็ เจ้าของร้านชื่อแซกไง
อ๋อแซก
แต่เป็นคนไทย แซกก็ยังไม่ใช่อยู่นั่นแหละแค่ยัง แสกอะแบบตีแสกหน้าเนี่ย
เออ
รวมกันเป็นเอ็กแซก
นี่เขาไม่ลดเปอร์เซ็นต์ให้แล้วอย่าไปถึงขนาดเขาไม่ให้ใส่เสื้อผ้าเขา
อ่ะพี่จอยตีกลอง
ตีกลองไง
อ่ะพ่อพ่อชาวเล็กไปจอยตีกลองมาเลย
ป้าพี่จิ้มหนูเอาชิง
เฮ้ยมึงก็ตีกลองก็ได้มึงก็ตีเป็น
ไม่เอาหนูตีไม่เป็น
เอางั้นให้มันตีฉาบ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาฉาบไม่ตีหนูจะตีชิง
เฮ้ยไม่เอา
พ่อไม่เอาอ่ะพ่อหนูจะตีชิงอ่ะ หนูจะตีชิงอ่ะ
ไอ้จิ้ม มึงเดี๋ยวตบไม่รู้จักใจน้องเลย น้องมันติดชิง ให้มันไป เออ ประคองตีนะลูกกูบอกให้อดชิงตั้งนานแล้วมึงไม่ยอมอด
อีนุชอีนุชจะไม่อดเลย
ฮะ
เรียกอีนุชออกมาเลย
เดินเดินเดิน เดินตีชิงนายไปแล้วนุช
พาไปอดชิงตั้งท่านก็บอกมันก็ไม่ยอมอด
ทำก็บอกไม่ยอมไปละพ่อพาไปประตูน้ำน่ะ
ไปอด
ไปประตูน้ำโพลีคลินิกให้มันไปลบชิงออก
เออ
เอ้ยใครพานุชไปทีหากองกลาง
หาประใจนุชน่ะ
ใครต้องตีให้มันนะตีได้ป่ะจังหวะแบบลำวงอ่ะ
ทำไมหนูจะตีให้มันไม่ได้เนี่ยชิงอันเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้มันทั้ง ห้างเลยเอาป่ะ
ให้มันทั้งห้าง เฮ้ย
ทำไมอ่ะ ชิงอันเดียวนี่แหละ
ไม่น่าเชื่อ ลองดิ
มันทั้งห้าง
อ่าฟังนะ
เห็นไหม มันเริ่มกล่อยแล้ว เอามันมัน
มันต้องใส่อารมณ์เข้าไปด้วย
อ๋อต้องใส่อารมณ์
มันนานไหม
มันนานไหม
อ๋อมันก็ใช้เวลาหน่อยพี่
ใช้เวลาหน่อยแต่มันแน่
ทูบหมดนี่ จะหายมันยัง
ธูปหมดดอกจุดธูปหมดดอกนี่หายมันไหม
มันก็แล้วแต่ถ้ามันสนุกก็นานนะนานกว่านั้นอีกอ่ะ
อ๋อ
งั้นขอเพิ่มเป็นเทียนพรรษาแล้วกัน
โอ้โห
หมดเทียนเมื่อไหร่แล้วก็เลิกมัน
พี่ ถึงขนาดนั้นละชิงล้าวเลยนะ
ฟังหรือยังอ่ะ
เอาละยังจะฟังเนี่ย
อยากจะฟัง
เริ่มมันแล้ว
โอ้ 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 โอ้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 
อ่ะเอาละพอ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 
ทำไมอ่ะ
กูเสร็จแล้วไป มันมันขนาดนี้ไม่เยื่อนอนไม่หลับเลย
<laughs> อ่ะมันต้องมีมันต้องมีคนร้อง
มีคนร้องว่ะ
มีเลย
อ่ะกูร้องเอง
เพลงอะไร
แมนซิตี้ไลออน
อะไร
เพลงอะไร
แมนซิตี้ไลออน
นี่เขาบอกว่าเพลงไทยเสือกแมนซิตี้ไลออนอีก
กูร้องได้เพลงเนี้ย
เพลงอะไร
เอาเพลงชายเมืองสิงห์แล้วกัน
ชื่อเพลง
แมนซิตี้ไลออน
บอกให้ร้องเพลงไทยไง
ก็ร้องเพลงชายเมืองสิงห์ไง
ชื่อเพลง
แมนซิตี้ไลออน
แมน
หรือไม่ก็เอาแมนซิตี้ไลออนร้องเพลงชายเมืองสิงห์แล้วกัน
เอาละ แมนแปลว่าอะไร
แมนแปลว่า smart
แมนแปลว่าอะไร
แมนแปลว่าผู้ชาย
city
City แปลว่าอยู่แถวประตูน้ำ
ไม่ใช่ห้าง
ไม่ใช่ห้าง
city
เอางี้ไงกูร้องเพลงของแมนซิตี้ไลออนมาลัยน้ำใจของชายเมืองสิงห์
เออ
และไอ้แมนซิตี้ไลออนน่ะ
แมนซิตี้ไลออนแล้วเป็นอะไรกับของใครวะ
ก็ชายเมืองสิงห์นั่นแหละ
เอ่อ
อ้าวรับฟังให้ไพเราะ ช่า
One two three four มามาสีว่าเป็นแฟนพี่ท่านมาหาน้องมาเร็วๆไวๆเรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งลาหัวใจชายว่างขอเชิญลอยช้างนางตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียวของพี่ก็มา ลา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 ขอบคุณแฟนๆที่ยังหนาแน่นและเป็นแฟนพี่ชายมีทักตามใจมีแฟนคอยให้ล้นลานถ้ารักชายจริงอย่าท้อใจทิ้งก่อนหาอย่าพึ่งใจดำเป็นแฟนประจำเป็นปาตา ช้าๆหน่อยเฮ้ยช้าๆหน่อย มามาสีก็เป็นแฟนผีแต่มาแล้วมาเฮ้ย มามาสีก็เป็นแฟนผี ช้าๆหน่อยเร็วๆไวๆแล้วมารักกันใหม่ เล่นนานจะโชว์เมียละ
เราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับอย่าขัน เข็นฆ่ากันเองอ๋อ
อ้าว
พี่
ไปไหนแล้วจะกลัวอะไร
พี่ เออ
เออจริงๆแล้วเราล้อเล่นนะพวกเราจริงๆ
ครับผมเราเกิดเป็นคนไทยก็อย่าไปเข็นฆ่ากันเองควรจะอนุรักษ์ของไทยเอาไว้นะครับ รักไทยให้ถูกทางนะครับ
และสำหรับวันนี้นะฮะขอขอบคุณโยโกเอนเตอร์เทนเมนต์พร้อมด้วยสถานที่แฟชั่นไอซ์แลนด์รามอินทราแห่งนี้นะครับ
แล้วก็ท่านผู้ชม
และก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่สถานที่แห่งนี้และขอบคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
นะครับ
ตลอดจนถึงยานพาหนะต่างๆที่รับชมพวกเราอยู่นะพบกับพวกเราใหม่ชวนชื่นในม้วนหน้า
นะครับ นะครับม้วนต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับสวัสดีครับ